คนต่างชาติ ต่างศาสนาเมื่อตายไปแล้วเขาจะกินอย่างไร ในเมื่อเขาไม่ได้ใส่บาตรเหมือนชาวพุทธ บุญเนี่ยไม่ได้นับว่าจะต้องใส่บาตรนะคะ คนต่างชาติเขาก็มีเหมือนดูแลภรรยา ดูแลลูก ดูแลพ่อแม่ ดูแลกัลยาณมิตร เขาแค่ไปซื้อกับข้าวในซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็มาทำจอยกินกันในบ้านอย่างเงี้ย แต่เขาซื้อแต่เขาไม่ได้ไปเก็บเงินใครอ่ะ เขาออกให้อ่ะ แล้วก็เรียกญาติพี่น้องมากินอย่างเงี้ย เขาก็ได้เป็นทานไงคะ พอเขาตายไปเขาก็กินทานอย่างนั้นเลย ก็คือเขาสมมติเขากำลังทำเมนูสเต็ก แล้วเขาก็เป็นเจ้าภาพซื้อสเต็กมา แล้วก็เรียกพี่น้องมาทาน แต่เขาเห็นคนอื่นทานแล้วเขา happy มีความสุข ตายไปเขาก็ได้ทานอย่างนั้นไป ก็คือได้สเต็กไป ไม่จำเป็นจะต้องใส่บาตรนะคะ แต่ว่าการใส่บาตรเนี่ยมันก็เหมือนกับทำกับคนที่มีศีล ผู้ทรงศีลอย่างเงี้ย มันก็จะได้เหมือนอานิสงส์เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อย อันนั้นเขาอาจจะได้ บุญอ่อนๆ คืออาจจะได้ ไม่กี่หนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าทำทานกับพระสงฆ์ก็จะอิ่มสุขนานหน่อย เพราะว่าทำกับเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์นั่นเองอะค่ะ อธิบายก่อน เราเนี่ยทำทานด้วยอาหารกับพ่อแม่กับเพื่อน ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญที่เป็นระดับพ่อแม่กับเพื่อน ถ้าเราทำกับพระสงฆ์ซึ่งมีศีลสูงกว่าพ่อแม่แล้วก็เพื่อน บางคนก็จะย้อนแย้งมาว่าอย่างนี้ทำกับพระสงฆ์ก็อิ่มนานกว่าสิ ไม่ใช่ ถ้าเราใส่บาตรกับพระสงฆ์แต่จิตใจของเราที่ขณะใส่อะแม้จะว่าเราได้กินโลกหลังความตาย แต่เราใส่ด้วยขณะที่จิตระยะที่1ไม่สมนัส ระยะที่2ก็ยังจิตไม่สมนัส คือจิตตกอะระยะที่3ก็ไม่สมนัส มันจะนับที่ความสุขอะค่ะ บางครั้งการอิ่มของเราอาจจะอิ่มเท่ากัน แต่ความสุขสุขไม่เหมือนกันในโลกทิพย์ ใส่บาตรกับพระสงฆ์ผู้ทรงศีล หรือเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พอเวลาเรากินอาหารเข้าไปในโลกทิพย์เนี่ย มันจะสุขปิติบอกไม่ถูกเลย แต่กับการที่เราทำทานกับพ่อแม่ กับกัลยาณมิตร แม้อาจจะศีลน้อยกว่าพระสงฆ์ แต่เราก็ทำด้วยความสุข แล้วก็ทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ บางครั้งปิติเท่ากับการใส่บาตรพระสงฆ์เลยนะ เขาจะนับการที่เจตนามากกว่า โลกทิพย์เนี่ยเขาจะนับว่าเจตนาที่เราทำเนี่ย เราทำแล้วเราทำด้วยจิตใจแบบไหน ให้ทำด้วยจิตใจที่แบบ บริสุทธิ์ผุดผ่อง มีแต่ยินดีปรีดา ไม่มีตะขิดตะขวง ไม่มีเขียมเหนียว ไม่มีสงสัยอะไรในทานนั้นเลย มันก็จะได้เท่ากับทำบุญกับผู้ทรงศีลเลยค่ะ แม้กระทั่งเราทำทานกับแค่ระดับพ่อแม่กับกัลยาณมิตร แต่ถ้าเป็นโลกทิพย์เนี่ย ความสุขจะต่างกันเลย เทวดาจะมีความสุขไม่เหมือนกันนะ แม้กระทั่งอาหารเนี่ยสมมติเป็นจานเดียวกัน ยกตัวอย่างว่าเทวดาองค์นี้กำลังกินข้าวมันไก่อยู่ เทวดาอีกองค์หนึ่งก็กินข้าวมันไก่ เทวดาองค์นี้กลับกินข้าวมันไก่ไปแล้ว อิ่มท้องแล้วมีความสุขปรีดาปิติมากกว่าเทวดาองค์นี้ที่ว่ากินแค่อิ่มแต่ท้อง แต่เทวดาองค์นี้กลับเศร้าหมองแล้วก็จิตใจขุ่นมัว เพราะว่าตอนที่เขาทำบุญเนี่ย เขาทำบุญว่าหวังว่าจะมีกินในโลกหน้าเขาคิดแค่นั้นไง แต่เทวดาองค์นี้ทำบุญแต่หวังว่า สงสารพระสงฆ์เนาะ ท่านไปทำอาหารกินไม่ได้ ท่านจะต้องรอรับทานจากญาติโยมที่มาใส่ ถ้าเราไปดูแลธาตุขันธ์ของพระสงฆ์รูปนี้หรือไปอุปถาก ดูแลเรื่องของการขบฉันอาหารการกินที่อยู่ หรือ สิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่พระสงฆ์หรือพ่อแม่ของเราแบบนี้ เราคิดเหนือกว่าเทวดาองค์นั้นไง ความสุขมันเลยต่างกันไง เขาถึงบอกว่าคนที่มีความคิดที่ต่างกันมันจะเหนือไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนชั้นเทวดาก็ต่างชั้นกัน โลกทิพย์เนี่ย มันมีสุขและทุกข์สลับกันนะคะ แม้กระทั่งการกินก็ยังสุขและทุกข์เลยนะ เทวดาบางคนก็กินแล้วก็ยังทุกข์อยู่นะว่า กินแล้วมันไม่เห็นจะสุขเลย มันกินแล้วก็เบื่ออาหารด้วยนะคะ ใส่บาตรให้กับคนที่ฆ่าตัวตายเขาจะได้รับไหม ในกรณีที่เราใส่บาตรให้คนฆ่าตัวตาย เขาจะได้รับหรือไม่ ดิฉันก็เคยสงสัยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ก็เคยมีญาติ พี่น้องของตนเองที่ กินยาตาย และเราก็เคยใส่บาตรไปให้ แต่ เขาไม่ได้รับ ดิฉันก็สงสัยเรื่องนี้พอสมควร โลกทิพย์เนี่ย นะคะ ละเอียดมาก มากกว่าที่เราจะเข้าใจได้ คนที่ใส่บาตรให้กับคนฆ่าตัวตายเนี่ย เขาจะได้รับเป็นรูปแบบไหนรู้ไหมคะ เขาได้รับรูปแบบเป็นแค่มีความสุข ชั่วครั้งชั่วคราว เปรียบเหมือนลม วิสัญญีวูบหนึ่งและเย็นสบาย และกลับมาทุกข์เหมือนเดิม ลมวิสัญญีมันเป็นลมทิพย์ค่ะ มันเป็นลมแห่งความสุขของบุญน่ะ มันวูบหนึ่ง เย็นสบาย หน้าผ่อง ปลดพันธนาการจากเครื่องมือที่เรามาฆ่าตัวตายด้วย บางคนเขาฆ่าตัวตายโดยวิธีการกินยาตาย บางคนฆ่าตัวตายโดยการผูกคอ กระโดดน้ำ เป็นต้น ก็จะเป็นความสุขแบบนี้ ทำไมถึงไม่ยุติธรรมกับคนฆ่าตัวตายรู้ไหม เพราะว่าคนฆ่าตัวตายเนี่ย ทางโลกนู้นเนี่ย เขานับว่าบาปมาก เขาไม่ให้แม้กระทั่งอาหารการกินเลย ถ้าเราจะให้อาหารการกินกับคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย บุคคลที่เป็นญาติหรือเลือดเนื้อเชื้อไขก็ดี หรือไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขก็ดีเนี่ย จะต้องรักษาศีลนะ ศีลของคนที่ให้ต้องบริสุทธิ์นะ เช่นรักษาศีลห้า ปฏิบัติธรรมอยู่บ้าน หรือปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดเป็นต้น แล้วส่งบุญในการใส่บาตร หรือถวายสังฆทานเนี่ย เขาถึงจะได้รับนะ เป็นอาหาร แต่ถ้าคนที่ใส่เนี่ย ยังมีกิเลส ยังมีตัณหาอยู่ คนฆ่าตัวตายเนี่ย ได้รับเป็นแค่ลมหรือความสุขชั่วคราวเอง เพราะว่ามันต้องใช้บุญที่สูงมาก คือคนที่จะให้บุญคนที่ฆ่าตัวตายได้เนี่ย ก็ต้องปฏิบัติธรรมอะค่ะ ถึงจะมีศีลกายวาจาใจบริสุทธิ์นะคะ แล้วถึงจะไปทำทานให้แก่เนื้อนาบุญน่ะ ทานนั้นได้รับเป็นรูปของอาหาร การกินหรือว่าปัจจัยสี่ที่เราจะทำไปให้ผู้ตาย นั่นเองค่ะ อันนี้ทำไมถึงโลกนู้นเขานับอย่างนี้ ก็เพราะว่าเป็นกฎของทางนู้นละมั้งคะว่า มันเป็นอนันตกิริยกรรมที่หนักมาก คือการเกิดเป็นมนุษย์มันเกิดยากนะคะ เรามาตัดรอนทำร้ายตัวเองเนี่ย ทางโลกนู้นเขาก็ถือว่าเป็นบาปที่หนักพอสมควรนะคะ หากเราเตรียมอาหารใส่บาตรเอง แต่ให้น้องใส่บาตรแทนให้ เราและน้องจะได้รับบุญเหมือนกันหรือไม่ อาหารที่ใส่น้องได้กินในโลกทิพย์ พี่ไม่ได้เป็นอาหาร พี่ได้เป็นแค่ความสุข เป็นแค่ลม ไม่ได้เป็นอาหาร เขานับคนที่ใส่เลยนะคะ เขาคนที่ใส่ต้องตื่นเช้า และมีความขันติ ต้องรอพระ แล้วเขาจะนับคนที่ใส่ แต่คนที่เตรียมอาหาร แม่ครัวบางคน อ้าว อย่างนี้ฉันก็ไม่ได้บุญสิ มันได้บุญเหมือนกันค่ะ แต่เป็นได้บุญคนละแบบ มีคนย้อนแย้ง อุ้ย อย่างนี้ไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็เตรียมอาหารเยอะแยะเลย แต่ฉันไม่มีเวลาใส่ ฉันให้คนอื่นใส่แทนให้ฉัน เขานับที่คนใส่ คนใส่เนี่ย บางครั้งไม่ได้ออกเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะ แต่เขาต้องตื่นเช้าไง เรามีความขันติ แต่คนที่เตรียมอาหารเนี่ยจะต้องไปหาเงินหาทองมา เพื่อจะต้องซื้อเป็นข้าวปลาอาหาร เป็นของมาใส่บาตรพระสงฆ์หรือทำบุญกับวัดวาอาราม ได้บุญนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้บุญ ได้บุญ ได้บุญเหมือนกัน แต่ต่างกันที่รูปแบบบุญ รูปแบบบุญเนี่ย น้องได้เป็นอาหาร ส่วนตัวพี่ที่ฝาก ได้เป็นความอิ่มหนำสำราญ ได้เป็นความสุข แต่ไม่ได้เป็นอาหาร ไม่หิวค่ะ มันจะอิ่ม แต่ไม่ต้องกิน มันจะเป็นอิ่มทิพย์ไม่ต้องกินบริโภค แต่น้องต้องบริโภค คือต้องกินเข้าไปถึงอิ่ม คือไม่ต้องกินอะไร แต่มันอิ่มสุขอิ่มบุญ สมมติเราปวดท้อง อู้หิวจังเลย แต่เราเป็นคนชอบเตรียมอาหารและให้คนใส่บาตร เราอิ่มเลย ทันทีเลย เพราะว่าไอ้คนที่เตรียมเนี่ย หนึ่งต้องไปหาเงินมา แต่คนที่ใส่บางครั้งเขาไม่ได้ต้องไปหาเงิน บางครั้งเขาอาจจะร่วมแค่20 บาท แต่คนที่เป็นเจ้าภาพอ่ะ ไม่ได้ไปใส่เองเลยนะ มันก็เลยต่างกันตรงความสุขไง กว่าน้องต้องได้ความสุขน้องจะต้องเอาช้อนเอาจานเอาส้อมมากินน่ะ น้องถึงได้รับความสุขคืออิ่ม แต่ตัวพี่อ่ะอิ่มเลยทันที การทำบุญเขาอยู่ที่เจตนาความตั้งใจ ตัวพี่อ่ะ อาจจะเตรียมของใส่บาตร โดยการตื่นมาหุงข้าวหุงหาอาหารลำบากกว่าน้อง น้องแค่ใส่อย่างเดียวเลย ไม่ต้องมาเตรียมอะไรเลย แค่ตื่นเช้าหน่อยใส่ แต่พี่อ่ะตื่นเช้ากว่านั้นนะ เพราะต้องมาทำอาหารใช่ไหม ต้องมาเตรียมโอ้โหข้าวของมากมาย มีความมานะพยายามสูงกว่า ใครมานะมากกว่าได้บุญมากกว่าค่ะ เขานับว่า ใครทำมากได้มากอ่ะ คุณแค่ใส่คุณได้ก็แค่ได้อาหาร แต่พี่อ่ะอิ่มก่อนคุณอีก เพราะเขาไม่ต้องกินเลย เขาอิ่มเลย ในโลกทิพย์ วิญญาณเมื่อกินอาหารแล้วรู้สึกอิ่มหรือไม่ วิญญาณเมื่อกินอาหารแล้วรู้สึกอิ่มค่ะ อิ่มเหมือนตอนเป็นมนุษย์นั่นเลย ถ้าเราเป็นมนุษย์รู้สึกอย่างไร วิญญาณก็รู้สึกอย่างนั้น มนุษย์เจ็บปวดแบบไหน วิญญาณก็เจ็บปวดแบบนั้นนะคะ แต่ความทุกข์ของโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ต่างกันเท่านั้นเองค่ะ ร่วมกับเจ้าภาพทำโรงทาน แต่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำอาหารหรือแจกอาหาร จะมีกินในโลกหลังความตายหรือไม่ รู้ไหมคะว่าโลกทิพย์เนี่ยมีซุ้มอาหารโรงทานด้วยนะ ถ้าในชีวิตหนึ่งท่านเคย มีส่วนร่วมในการทำโรงทานตามกำลังศรัทธา ท่านก็มีสิทธิ์ได้กินโลกหลังความตายด้วย ถ้าท่านไม่เคยทำท่านก็ไม่มีสิทธิ์ได้กินนะคะในโลกหลังความตาย ดังนั้นถ้าเราไปร่วมกับเจ้าภาพทำโรงทาน เราก็ได้อาหารเหมือนที่เจ้าภาพเขาทำเลยอะค่ะ แต่จะได้กำลังน้อยมากต่างกัน สมมติว่าเจ้าภาพโรงทานเขาทำ500ชาม แต่เราไปร่วม20บาท เราอาจจะได้ร่วมอยู่ที่เจตนาไง เราก็มีสิทธิ์กินในโรงทานนั้นด้วยในโลกทิพย์อะค่ะ ถ้าเป็นคำถามอย่างนี้นะคะ ง่ายๆว่า ถ้าเราเจอที่ไหนเขามีทำความดี หรือช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เรามีเจตนาบริสุทธิ์นะคะ ที่ทำทานด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยเราก็ทำด้วยค่ะ แต่มันมีทำแบบหัวหมอนนะว่าอุ๊ย ฉันอ่านหนังสือมาเยอะ เขาบอกว่าต้องทำทานเยอะๆ ฉันก็เลยทำแบบมีกิเลสมาเจือปน โลกทิพย์ก็รู้เท่าทันความคิดเราอีกนะว่า อ้าว นี่เจ้าหัวหมอนี่ เจ้าทำทานหวังว่าผลว่าเจ้าจะได้มีทานเยอะๆ แต่ใจของเจ้าเนี่ย หวังในผลบุญนี้ เขาก็กระเฉาะอีกนะ แต่ถ้าทำบุญแล้วรู้สึกว่าเห็นคนอื่นมากิน ลงทานในงานบุญทอดกฐินทอดผ้าป่า อุ๊ย เรามีความสุขจังเลย ถ้าคนที่เขาคิดแบบมีความสุขจังเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ย จะได้บุญเหนือกว่าคนที่มีความโลภอีกนะคะ เพราะบางคนทำบุญด้วยความโลภมีอีกเยอะเลยค่ะ คนที่ตายตั้งแต่เด็ก ซึ่งไม่มีโอกาสทำบุญหรือใส่บาตรในโลกหลังความตายเขาจะมีบุญหรืออะไรกินหรือไม่ คนที่ตายตั้งแต่เด็กอะนะคะ บางครั้งเขาเป็นเด็กบริสุทธิ์ เขาไม่ค่อยได้สร้างบาปอะไรมามาก ทีนี้ทาง โลกทิพย์เนี่ยหรือพญามัจจุราชเนี่ย ท่านก็มีความพระเมตตาสูงนะคะ ท่านก็จะตัดสินไปตามบุญบาป บางครั้งเด็กที่เพิ่งตายใหม่ๆ ก็อาจจะมีโอกาสมาเกิด เร็วอะค่ะ ซึ่งพอตอนอยู่โลกทิพย์ก็อาจจะ ไม่มีอะไรกิน ก็จริง แต่ว่าเขาก็จะมี พ่อแม่บุคคลอันเป็นที่รักอะค่ะ ได้ใส่บาตรหรือทำบุญไปให้ ลูกที่ตายตั้งแต่เด็กก็อาจจะได้รับบุญจากที่พ่อแม่ทำไปให้นะคะ แต่ในเมื่อเขาไม่ค่อยได้ทำบาปอะไรมายังไง อยู่โลกทิพย์ก็สบายค่ะ ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรมาก การถวายข้าวและน้ำแด่พระพุทธจะได้กินอาหารในรูปแบบไหนในโลกหลังความตาย การถวายข้าวและน้ำแด่พระพุทธรูปนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของพุทธเจ้าเนี่ย เขาจะไม่ได้นับว่าเป็นของทิพย์ เพราะพุทธรูปไม่มีธาตุดินน้ำลมไฟ นะคะ แต่เป็นการถวายเพื่อเป็นอามิสบูชา เป็นการสรรเสริญพุทธองค์เฉยๆ แต่ถ้าโลกหลังความตายไม่นับว่าเป็นของทิพย์ค่ะ และก็ไม่ได้รับเป็นอาหารด้วย ไม่ได้รับเป็นอะไรเลยค่ะ ให้เกิดภพใดชาติใดก็เกิดในศาสนาพุทธ ก็คือได้อานิสงส์ว่าระลึกถึงพระพุทธองค์อะค่ะ เท่านั้นเอง แต่ท่านไม่ได้รับรู้อะไรด้วยก็คือ อันนี้ให้คือมนุษย์อุปโลกความคิดนี้ขึ้นมา แต่ว่าเราก็ให้ไปตามรูปแบบของโลกใบนี้ที่เขาทำกันนะคะ ทำไมคนตาย ถึงยังหิวหรือยังต้องกินอาหารอีกในเมื่อไม่มีร่างเป็นแค่จิตเท่านั้น เรื่องของ ขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์ห้าอันมีประกอบไปด้วยรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ คือโลกทิพย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนือกว่าที่เราเข้าใจ แม้เราไม่มีธาตุดินน้ำลมไฟอะไรแล้ว คือมันสูญสลายไปหมดแล้วเหลือแต่วิญญาณเนี่ย แล้วก็จิตที่จะติดตัวเราไปเนี่ย แต่เรายังต้องกินอาหารอยู่เพราะว่า เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่เขาเรียกว่า วัฏฏะสงสารนะคะ การเวียนว่ายตายเกิดนี้มันต้องอาศัยบุญนะคะ อาหารที่เรากินในโลกทิพย์เนี่ยเขาเรียกกินบุญนะคะ กินแล้วก็อิ่มไปแต่ไม่มีถ่ายออก เป็นจิตวิญญาณ เป็นผี นะคะ ยังไงก็ต้องกินอาหารหรือกินบุญนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่อยากจะกินบุญหรือกินอาหารแบบนี้ ก็มีวิธีเหมือนกันค่ะ ก็คือเราจะต้องสำเร็จนิพพานนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งกินอาหารแบบนี้นะคะ คนบอกว่าทำไมตายแล้วยังต้องกินอาหารอีก ไม่มีละ มีร่างค่ะ ก็เป็นร่างกายมนุษย์นี่แหละ แต่มันเป็นแบบจับต้องไม่ได้ เปรียบเหมือนมันเป็นโปร่งแสงอ่ะ มันเป็นทิพย์ ความเป็นทิพย์มันจับต้องไม่ได้ แต่มันเป็นรูปร่างเราเนี่ยแหละ เรารูปร่างอ้วนก็เป็นแบบคนอ้วน ตายไปก็เป็นคนรูปร่างเดิมอ้วน คนผอมก็เป็นรูปร่างผอม เป็นต้น แต่ก็ต้องกินอาหารก็คือกินบุญที่เขาเรียกว่ากินบุญกินบุญนี่แหละเขาเรียกว่ากินบุญก็คือกินอาหารที่เราตอนเราทำถ้าเราไม่ได้ทำเป็นอาหารเราทำเป็น เงินทองในโลกทิพย์นั้นเขาก็จะแปลเปลี่ยนเป็นวัตถุให้เราเช่นเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเขาเลยแปลเปลี่ยนเป็นปัจจัยสี่ให้เราอะค่ะ หากถวายสังฆทานจานชามช้อนส้อมจำนวนมากหนึ่งครั้งและอุทิศให้กับคนตาย เขาเหล่านั้นจะได้ใช้แค่ครั้งเดียวหรือ ว่าจะใช้ได้ครบจำนวน ที่ถวายทั้งหมด ในกรณีที่ถวายสังฆทานเป็นอุปกรณ์ถ้วยชามจานชามช้อนส้อมเนี่ย ให้แก่ผู้ที่เสียชีวิตก็คือคนตายนี่แหละไม่ว่าคนตายนั้นจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องเราเนี่ย เราจะถวายเป็นลังถวายเป็นแค่1จาน2จานก็แล้วแต่นะคะ คือโลกทิพย์เนี่ยมันละเอียดมากสมมติว่าตัวเราถวายแล้วเราอุทิศไปให้ญาติพี่น้องเรียบร้อยใช่ไหมคะญาติพี่น้องก็จะได้ไปรับเป็น ถ้วยชามตามจำนวนที่เราถวาย สมมติว่าในสังฆทานนั้นเนี่ยมีจานโหลหนึ่ง มีชามโหลหนึ่งมีช้อนส้อมอย่างละโหล เวลาคนตายจะได้รับเนี่ยเขาก็ได้รับเป็นทั้งเซตเลยแล้วเขาใช้เนี่ยเขาก็จะใช้แค่เวลาเราจะกินข้าวเราก็กินแค่ช้อนส้อมคู่หนึ่งคู่หนึ่งก็เพียงพอแล้วแต่เราตันถวายเป็นโหลไงท่านั้นเขาจะนับเป็นจำนวนชิ้นคือถ้าจานกี่ใบ ช้อนกี่คันส้อมกี่คันเขาจะนับเป็นชิ้นก็จะมีหลายชิ้นหน่อยเวลาคนตายตายไปเขาก็จะมีภาชนะหลายหลายอันเขาก็จะใส่อาหารได้หลายอย่างหน่อย ถ้าเราทำไปให้ท่านแค่เป็นใบหนึ่งจานใบหนึ่งแต่อาหารของผู้ตายตอนมีชีวิตเขาอาจจะทำอาหารหลายอย่างไง เขาก็มีจานแค่ใบหนึ่งอะแต่ต้องใส่อาหารหลายอย่างอะมันก็แบบกลายเป็นว่าอาหารมันก็ปะปนกันไงค่ะ ดังนั้นเขาจะนับเป็นจำนวนชิ้น ถามว่ากี่ครั้ง ก็คือ สามารถใช้ได้จนกว่าจะจานนั้นหมดไปเลยค่ะสมมติว่า มีจาน12ใบ วันนี้ใช้ไปใบหนึ่งก็เหลืออีก11วันนี้ใช้ไป2ใบก็จะลดไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราจะมาเบิกจะใช้ใหม่ ก็ต้องรอบุญใหม่ เพราะว่าเขาจะนับว่าอันนี้เป็นการบุญลูกหลานส่งมาให้ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาจะนับว่าหมดไป แต่ถ้าตอนที่ท่านทำของท่านเองอ่ะมันจะ forever เลยใช้ได้ตลอด สมมติว่าท่านทำจานชามโหลหนึ่งช้อนโหลหนึ่งจานโหลหนึ่งแล้วท่านตายไปอ่ะท่านใช้ได้ตลอดเลยจะเบิกอาหารท่านจะกินกี่มื้อแต่จานชามเนี่ยก็จะเบิกมาได้ตลอดเลยเขาจะนับตอนท่านมีชีวิตอยู่แต่ถ้าท่านตายไปแล้วรอลูกหลานทำให้มันจะนับเป็นครั้งหรือนับเป็นจำนวน มันละเอียดแบบนี้เลยนะคะ กรณีให้อาหารหมาแมวด้วยอาหารเม็ด ในโลกหลังความตายจะได้กินอาหารแบบไหน คืออย่างนี้นะคะ กรณีเราสงเคราะห์สัตว์เดรัจฉานในการให้อาหารเขากินให้เขาอิ่มท้องอ่ะ เขาน่าสงสารมากๆเลย พอเราตายไปแล้วเนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่า อย่างนี้เราก็ได้เป็นอาหารหมาสิ อาหารแมวเม็ดสิ เพราะเราทำอาหารแมวอาหารหมาเม็ด ไม่ใช่นะคะ คือโลกหลังความตายเนี่ย เราให้ความอิ่มท้องแก่สุนัข ให้ความอิ่มท้องแก่แมว พอเวลาเราตายไปเนี่ย สมมติว่าเราจู่ๆเราไปอยู่ภูมิหนึ่ง แล้วเรารู้สึกหิวขึ้นมาเฉยเลย แต่ด้วยอานิสงส์แห่งการที่ให้อาหารหมาแมวแล้วเราทำให้เขาอิ่มอ่ะ จากที่เขาหิวโหยเลย เป็นแมวจรจัดหมาจรจัด ความอิ่มนั้นมาสู่ที่ท้องเราทันที นะคะ โดยที่เราไม่ต้องบริโภคอาหารเลย มันอิ่มฟุบเลย อิ่มบุญทันทีเลย แต่อาหารที่อยู่ในท้องเนี่ยไม่ได้เป็นอาหารเม็ดแมวหมาอยู่ในท้องเราไม่ใช่นะคะ มันเป็นความสุขแห่งความอิ่มค่ะ จะได้รับความเป็นอิ่มท้องและความสุขชื่นบาน สมมติยกตัวอย่างสุนัขตัวหนึ่งขี้เรื้อนขนร่วง แล้วเราก็ให้อาหารเม็ดบำรุงขนบำรุงผิวมัน มันกินเข้าไปแล้วนะขนมันก็ขึ้น ขี้เรื้อนเขาก็หาย ผิวเราอ่ะ ก็จะเป็นผิวผุดผ่องเลยนะ แล้วเราก็จะอิ่มท้องแบบหาความสุขที่มันประมาณไม่ได้เลย มันเป็นแบบนี้ค่ะโลกทิพย์ แต่ไม่ใช่ว่าท่านใส่อาหารแมวหมาแล้วท่านต้องไปกินอาหารแมวหมา มันไม่ยุติธรรมกับท่านนะคะ โลกทิพย์เขาไม่ทำอย่างนั้นกับท่านหรอกค่ะ แล้วท่านจะมีหมาทิพย์แมวทิพย์ด้วยนะ ลืมบอก อ๋อ มันมีสัตว์เลี้ยงในโลกนั้นด้วยนะ มันมีอะไรที่แบบว่าท่านเหลือคณานับเลย ท่านเป็นคนชอบสุนัข เป็นคนชอบแมว ท่านเคยสงเคราะห์แมวหมา พอท่านเป็นวิญญาณในโลกที่ท่านเหงาขึ้นมา มันแปลงเป็นสุนัขแมวหมามาดูแลท่านด้วยนะ เป็นเพื่อนท่านด้วยนะ เนี่ยนะคะ ความเป็นทิพย์มันละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ บางคนย้อนแย้งมาว่า อย่างนี้ฉันก็อยากจะอิ่มท้องโดยที่ไม่ต้องมานั่งกิน กินโดยตาเห็นรูปอะสุขกว่านะ อิ่มท้องมันแป๊บเดียวมันก็หิวแล้วนะ เพราะว่าเราทำกับเดรัจฉานมันอิ่มแป๊บเดียว ความเป็นทิพย์มันอิ่มแป๊บเดียว แล้วมันก็หายไป ความสุขนั้นก็หายไป แต่การใส่บาตรกับผู้ทรงศีลน่ะ ก็เรียกว่าเนื้อนาบุญกับพระอรหันต์คือพ่อแม่เป็นต้น เช่นยกตัวอย่างมันมีผัดไทยกุ้งสดอยู่ตรงหน้า เราเห็นโดยตาเนื้อ อุ้ย น่ากินจังเลย อาหารตาเกิดขึ้นที่ใจเราแหละ แล้วเราก็กินเข้าไป โห อิ่มจังเลย มีความสุขจังเลย กับอิ่มแบบโดยไม่เห็นโดยตา เห็นโดยตาสุขกว่าค่ะ มันเป็นแบบนี้ ดังนั้นการทำกับเดรัจฉาน บางทีคนก็ อุ๊ย ทำกับเดรัจฉานดีกว่า มันอิ่มไปเลยทันที ไม่ใช่ โลกทิพย์มันแยบยลกว่านั้นท่าน มันแยบยลในตาด้วย แยบยลในหู จมูก ลิ้น กายใจ โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แต่ของท่านทำกับแมวหมา มันก็เลยแค่อิ่มท้อง แต่ท่านไม่ได้มีความสุขโดยตา ไม่มีความสุขทางใจ แต่ท่านอิ่มเฉยๆ แต่อิ่มแบบแป๊บเดียวได้นะ แต่ถ้าทำกับผู้มีทรงศีลเนื้อนาบุญเนี่ย มันจะอิ่มนานกว่า การทำกับเดรัจฉาน ดังนั้นท่านต้องทำบุญให้หลากหลายเลยค่ะ ทั้งเดรัจฉานก็คือสัตว์ ทั้งทำกับคน ทั้งทำกับพระคุณเจ้าก็คือพระสงฆ์นั่นเองค่ะ น้องหมาแมวไม่สามารถทำบุญได้เมื่อเขาตายไปแล้วจะได้มีกินหรือไม่ ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นแค่รูปร่างที่เกิดมามีกรรม แต่จิตข้างในของเขาเนี่ยวิญญาณของเขาข้างในที่สิงในรูปสัตว์เนี่ยมันเป็นคนแต่ทำบาป ก็เลยเกิดในรูปของรูปร่างอาจารย์จะเรียกว่าพาหนะที่สวมอยู่ในรูปเขาอาจจะเป็นพาหนะของแมว เป็นพาหนะของหมา เป็นพาหนะของ สัตว์เดรัจฉานชนิดหนึ่งนะคะ วิญญาณเราสิงอยู่ในพาหนะนั้นเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยพอเขาตายไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงร่างเป็นคนค่ะ คือสัตว์พวกนี้เขาเกิดมารับบาปอยู่แล้ว เขาไม่สามารถที่จะไปมีกินอะไร เขาต้องไปต่อยอดกรรมและบุญและบาปต่อ เช่นสมมติว่ายกตัวอย่าง ชาตินี้น้องเขาเป็นหมาแล้วเขาตายไป เขาก็แปลงร่างเป็นคน เพราะร่างของหมาก็หายไปเป็นคน เขาก็ไปรับบุญรับบาป แล้วเขาก็จะไปเกิดในรูปใหม่ อาจจะเกิดเป็นคนต่อไป หรือว่าต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในรูปต่อไป อาจจะไม่ได้เป็นหมาและอาจจะไปเป็นสัตว์อย่างอื่นต่อ เพราะเขายังชดใช้กรรมไม่หมด คือง่ายๆว่าสุนัขแมวหมาเขาเกิดมาชดใช้กรรมอย่างเดียว เขาไม่สามารถมาเสวยบุญอะไร เขาก็หิวก็คือก็กินบุญเก่าไป เขานับว่ากินบุญเก่ามีแค่ไหนก็กินแค่นั้น เพราะเขาเกิดมาชดใช้ค่ะ แต่มันเป็นการชดใช้ของชาติสุดท้ายแล้วนะ เขาจะนับว่าลงนรกก่อน หมดกรรมจากนรกก็เป็นเปรต หมดกรรมจากการเป็นเปรตก็คือ เป็นอสุรกาย หมดกรรมจากการอสุรกายหมด เสร็จกรรมใช้ไม่หมดก็คือเป็นเดรัจฉาน พอเป็นสัตว์เดรัจฉานเสร็จกรรมไม่หมด ก็ต้องเป็นเดรัจฉานต่อไปจนกว่ากรรมจะหมดอ่ะ แล้วเขาจึงถึงให้มาเกิดใหม่ พอมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็กรรมยังไม่หมดอีก เป็นมนุษย์ที่อาจจะเกิดมาเป็นรูปร่าง เป็นมนุษย์แต่อาจจะเกิดมาลำบากอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็อยู่ที่บุญบาปอีกนั่นเองค่ะ ถ้าในกรณีอุทิศให้สุนัขแมวหมาของเราที่ตายไป เขาก็ได้รับบุญค่ะ ได้รับบุญเขาจะเป็นรูปแบบวิญญาณคนหรือเป็นวิญญาณสัตว์เขาก็ได้รับไปตลอดเลย ถ้าบุคคลที่เป็นเจ้าของยังอุทิศให้เขาอยู่ การใส่บาตรพระ ทุกเช้ากับการซื้ออาหารให้พ่อแม่ทุกวันจะได้รับบุญแบบเดียวกันหรือไม่ บุญคนละแบบกันค่ะ เพราะการใส่บาตรกับ พระสงฆ์นะคะ ก็เป็นอานิสงส์อีกแบบหนึ่ง นะ ได้รับเป็นอาหารเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้รับการดูแลธาตุขันธ์ของพระอะค่ะ คือให้ท่าน ได้ไปปฏิบัติธรรม ได้ไปทำกิจของสงฆ์ ท่านก็จะเป็นคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อิ่มทิพย์ มีอาหารทิพย์กินด้วย แล้วก็ให้พ่อแม่ก็เปรียบเหมือนอรหันต์ ท่านก็เจริญรุ่งเรือง อานิสงส์มันก็จะต่างกันอีก ดังนั้นท่านทำกับพระสงฆ์ด้วย ทำกับพ่อแม่ด้วย อย่างเงี้ยก็ได้รับบุญรูปแบบหลายๆแบบเลย ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ ดังนั้นท่านทำไปเถอะค่ะ วันนี้จะทำกับพระ วันนี้จะทำกับพ่อแม่ หรือจะทำกับพระด้วย จะทำกับพ่อแม่ด้วยทุกวัน ก็จะได้รับบุญแตกต่างกันเท่ากับท่านกำลังสะสมบุญเสบียงบุญ ท่านก็ มีบุญติดตัวไปอ่ะหลากหลายเลยค่ะ การใส่บาตรพระสงฆ์เนี่ยกับผู้ทรงศีลเนี่ยคือมันจะมีอานิสงส์ตรงที่ว่าเรากำลังสงเคราะห์ สาวกของพระพุทธเจ้า สาวกพุทธเจ้าก็มีหน้าที่ทำหน้าที่ของความเป็นสงฆ์คือหนึ่ง ก็คือปฏิบัติธรรมสร้างถาวรวัตถุหรือทำหน้าที่ของความเป็นสงฆ์ที่สมบูรณ์นะคะ เท่ากับเราเนี่ยกำลังทำบุญกับ เนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์อานิสงส์ก็จะมากกว่าการทำบุญกับคนที่ไม่มีศีล แต่ถ้าทำกับพ่อแม่พ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ให้เลือดให้เนื้อให้ชีวิต ก็เป็นพระอรหันต์ของเราเหมือนกับเราใส่บาตรพระนอกบ้านแต่ถ้าเราไม่ใส่บาตรพระในบ้านเนี่ยเท่ากับเราทำไม่ถูกต้องเพราะว่าการทำบุญที่ถูกต้องนี่ก็คือต้องทำบุญกับพระอรหันต์ก็คือพระในบ้านด้วยแล้วก็พระนอกบ้านด้วย บุญกับการดูแลพ่อแม่เนี่ยอานิสงส์จะต่างกับพระสงฆ์คือหนึ่ง คือมันจะทำให้บุคคลนั้นเจริญ เจริญทั้งทางโลกด้วยนะแล้วก็เจริญทั้งทางธรรม แต่ถ้าทำกับพระสงฆ์เนี่ยอาจจะเจริญอีกแบบหนึ่งก็คือเจริญในทางธรรมสูงแต่ถ้ากับพ่อแม่เจริญทางโลกสูง คือทำงานก็เจริญไปไหนคนก็รัก ทำบุญกับพระสงฆ์ก็คือใครเห็นใครก็รักเพราะว่าเราทำกับผู้ทรงศีลไง ดังนั้นเนี่ยอานิสงส์ ถ้าถามว่าอันไหนมากกว่ากันเจ้าจะตอบได้ว่าอยู่ที่เจตนา ถ้าเราทำบุญกับพระสงฆ์แต่เราเจตนาเราทำเนี่ยแล้วเราคิดอคติอย่างเงี้ยหรือว่าคิดอกุศลกับพระสงฆ์ การใส่บาตรของเรามันก็จะกระเฉาะออกเหมือนกันนะคะ บางครั้งถ้าทำกับพ่อแม่แต่เราไม่ได้คิดอกุศลกับพ่อแม่เลยบางครั้งการทำบุญกับพ่อแม่อาจจะได้มากกว่าพระสงฆ์ด้วยซ้ำมันอยู่ที่จิตของท่านด้วยอ่ะอยู่ที่ใจของท่านด้วยถ้าใจของท่านทำบุญแล้วไม่มีอคติทำบุญด้วยใจอันบริสุทธิ์และก็เจตนาให้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องด้วย3ระยะคือก่อนให้ขณะให้และหลังให้แล้วก็ มีกายกรรมสมบูรณ์วจีกรรมสมบูรณ์มโนกรรมสมบูรณ์ก็คือกายวาจาใจสมบูรณ์ทั้ง3แบบเลยนะ มันจะได้อานิสงส์แบบมันเหลือคณานับอะค่ะ ดังนั้นถ้าจะถามอานิสงส์จากอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเหลือคณานับจริงๆที่จะบรรยายได้ในวันนี้คือง่ายๆว่า ท่านทำไปเถอะเพราะว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยมีโอกาสครั้งเดียวเพราะว่าชาติต่อไปไม่รู้ท่านจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่านะคะ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้วนำอาหารใส่ถ้วยจานของวัดที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เราใส่ เมื่อตายไปแล้วจะได้จานชามพวกนั้นหรือไม่ กรณีคำถามนี้นะคะก็คือถามว่าได้หรือไม่นะคะตอบว่าได้ แต่ไม่เป็นของเรา คือได้เพียงครั้งเดียว แต่เบิกมาใช้อีกไม่ได้คือจะเบิกถาดหรือจานนั้นมาใช้เพราะว่าขณะเราประเคนเราเอากับข้าวมาเอาของข้าวมาแต่เราใช้ ถ้วยชามวัดใส่แล้วเราก็ประเคนพระภิกษุสงฆ์อย่างเงี้ย พอไปอยู่ในโลกทิพย์เราก็ได้เป็นภาชนะนั้นเหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้แม้กระทั่งภาชนะนั้นเนี่ยเป็นของเวียนที่ใช้มาต่อๆกันเราก็ได้เป็นภาชนะเหมือนกันค่ะถือว่า เราตั้งใจทำ แต่เราจะได้ในโลกทิพย์เนี่ยจะนับเป็นว่าเราได้แค่ครั้งเดียว เราไม่สามารถจะเบิกภาชนะนั้นมาใช้ได้อีกนะคะ ถ้าเราทำภาชนะด้วย ของตัวเองก็จะได้มากกว่า1ครั้งนั่นเองค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ให้กำลังใจอาจารย์ในการผลิตรายการดีๆ มาเล่าสู่กันฟังในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ